พ่อ
ครับผมเป็นไงสบายดีบ่
โอ้ยดีพ่อเจ้าตัวมันเข้าอันฮอดลอตเตอรี่อันที่ใบอันหาลังพ่อก็เบิดเลย แต่ว่าตรงหาสองหาบ่ได้ว่าไปเนาะมันอยู่
บ่ ครับ
อันนอกไอ้ที่ว่าลงยูทูบว่ามันหลายตัวมัน
เออ
83บ่เข้าที่ก่อนเออเขาที่สุดเด้บ่ได้ดึงออกเบิดทุกตัว
ครับผม
สรุปแล้วเขาทั้ง6ชุดเลยไอ้งวดนี้ให้ไป
อืม
ที่ให้ก็ลงยูทูบก็ไปลงยูทูบแล้วก็มันหลายชุด
ครับผม
ให้ประมาณ ป้าดจนดอกคือเบียที่จนพวกว่าเขาเจ้าคุณลูกคือสัตว์เขาคักเขาเนี่ยเขาบ่ทุชุดของลอตเตอรี่รัฐบาล
ครับผม
ป้าดจนดอกเจ้าก็งงอยู่ คันว่าใส่กล้องผู้ชายอีกว่า หลังมันเอาคนบ่ทันได้ปลูกเอฟนี่พวกมาหลายหลายที่100 500สายปล่อยเขาลงไป
<laughs>
เรื่องไปฮอดก็ว่าแม้วันที่15คนโทรมาคักหลายน่ะเรื่องเนี่ย
ครับผม
มันคือปอมึงเจ้า มันสายสอนมันอยู่บอดพวกก็มาจะว่าสายต่ำปอดซึมๆอยู่นี่ อันกล้องรถไฟหลังมันที่10ได้บ่ก่อน
ครับได้
ฮัลโหล
โค้งสุดท้ายของงวดนี้บ่ครับผม
ค่ะเพราะว่าอันบ่ทันได้สรุปเลขแหม
ครับบ่เป็นหยังครับผม
แต่ก็เด่นอันเด่น6กับอันเด่น6กับ8กับ3ไว้เด้อพ่อเด้อเพราะว่า3 กับ8อยู่นี่ติดตาม
ครับ เดี๋ยวเอางวดนี้เอา
เด่น6 วันนี้คือเด่นไป
งวดนี้เอาไปสักก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะมีโค้งสุดท้ายอีกเอางวดนี้คุณแม่ให้มาตัวใดครับผม
ค่ะเดี๋ยวเขาก็วิ่งให้คนกดย่างไปหามันซื้อ
ครับผม
แบบแล้วถึงว่าจะยกเขาไปกิน ทำได้แต่จากอยู่
<laughs> ปล่อย
<laughs> พอลงกับกัน
แนวทางกัน
พอลงอันนี้เราลงห้องสิ
ครับผม
อ๋อคุยสัมภาษณ์คนก่อน
ครับผม คุยสัมภาษณ์ไปเด้
แต่ว่ามันติดจบ
เพราะว่าจะโทรมาเอาแนวทาง ต่องวดแบบแม่
มันต้องส่งสุดท้ายพ่ออย่าลืมส่งสุดท้ายหนูเด้อ
ครับผมแล้วผมก็ทายผมจะโทรไปติดตามอีกเทื่อนึงแต่มื้อนี้
ค่ะ
เอา ชุดแรกต้นคลิปไปให้ FC ไปพิจารณาวิเคราะห์กันซะก่อนเนาะแม่เนาะ
อ่า
ครับได้แล้วบ่ครับหนังสือ
เอาลักเด่นไปก็คือ6กับ8กับ3ค่ะเด่นไว้ก่อนตัวเด่น
เด่นเด่น
จ้ะ
ตัวใดก็แม่
6 8 กับ3
8 6
เด่น6กับ3จ้ะ
8กับ 3
8 3คือติดตามคือดอกถ้า 8มาบัดนี้คันบ่อยู่หลักหน่วยไปหลักร้อย
ครับ ครับผม
3คือกันคันบ่อัน งวดนี้คันบ่มาหลัก10ก็ไปหลักร้อยคือกัน3ประมาณนี้
ครับ อ๋อครับผม
เพราะว่าตามที่ เริ่มต้นเบิ่งเนาะ
ครับผม
ตามมันก็คือเจ้าของบอกว่า6นี่คือเลขประจำวันวันศุกร์งวดมาออกศุกร์งวดติด6
ครับผมเอาบัดนี้
ก็ลองดู
คุณแม่จับคู่ไม่เลขสามตัวอยู่บ่แม่
ก็ลอง อันมีอยู่จ้ะ
ครับเอาจับคู่สามตัวก่อน
ลองไปดูต่างๆกันอันติดไปลองเบิ่ง
ครับ
240กับ815
340 8
15
815
แล้วก็เลขสองตัวก็1441
เลขสองตัว อันนี้มันเป็นบนล่างได้บ่แม่นี่
จ้ะ อัน แต่ว่าหนึ่งนี่สูตรกันได้หนึ่งเลยพ่อ
เลขสองตัวตัวใดก็แม่
สูตรกันเลข 1441
1441ครับผม
ก็ท่านเนี่ยวันนั้นแต่ว่าสูตรกันละเอียดได้หนึ่งแล้วก็18นี่ไม่ได้กลับกับพ่อ
ครับ18อีกบ่แม่
จ้ะ
18
แล้วก็ติดไว้อีกคือ74
ครับ
แล้วก็9 49
74กับ49
ค่ะประมาณ แล้วก็เปิดต้นของท่านเขียนลงไปเขียนไว้
ครับผมอันนี้คุณแม่ตัดออกมาจากเลขบนมันบ่แม่นี่ ตัดออกมาจากเลขสามตัวมันบ่
จ้าอันก็ ลองเบิ่งบนล่างก็ได้เพราะว่าบ่ทันได้สรุปนี่
อ๋ออันนี้คุณแม่ให้มาบนล่างในนี่ได้บ่ครับผม
ว่า ค่ะ
แต่ว่าปกตินี่คุณแม่ให้บนเป็นบนล่างเป็นล่างจังซี้นะบัดนี้ผมก็ได้
ค่ะว่าที่ว่าท่านได้สรุปว่าท่านได้ จากการรักนึงนี่ว่ามันสิเป็นล่างก็จุดล่างเฮ็ดเลขเฮ็ดมันมา
มันมีตัวเด่นเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะมีตัวเด่นมี6มี8มี3
ประมาณนี้ จ้ะ
มีเด่น 3
6กับ 8ถ้าเป็นบนนะ6 กับ8เป็นบนไป
ครับ 5 6 กับ
3 กับ1เอาไปล่าง
ครับ3กับ1นี่เป็นล่างมันบ่
จ้ะ
เอาอันนี้เด่น เด่นบน เด่นล่าง
ถ้าสินั่นบ่ทันได้สรุปข้างนอกก็บ่ฟังเบิ่งตาเล่นตัวนั่นน่ะ อันซื้อลองเบิ่งก็ได้สัญญาณมันเต็ม
ครับผม
อันพอมันสิมีอ่านดังอีหยังมาอยู่
เลขมีเท่านี้บ่แม่เลขงวดนี้
ก็บ่ทันได้สรุปเนาะพ่อเนาะแบบว่าเฮ็ดแบบว่าเอาสูตรนั้นสูตรนี้มาเบิ่งใส่กับไอ้สูตรใหญ่นะ
ครับ เอาครับผมบ่เป็นหยังแม่
ก็มีในสูตรใหญ่ ก็มาตำกัน
ครับ ส่ำนี้ก็ได้
เลย
เพราะว่า
ที่แย้มๆจ้ะ
ให้ FC ไปพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะบนล่างเนาะแม่เนาะบนล่าง
เอา แปด เอาสามตัวใส่841กับ2เงิน ก็8 418กับ218อีกตัวหนึ่งเอา
เอา 4
ได้สามตัวลองดู จ้ะ
4 418
จ้ะแล้วก็ อันนี้ในรวบรวมมันยึดขนาดพ่อก็พ่อไว้เขาได้รวมเด็กตัวนี้
ครับผม
418แล้วก็218 218
ครับ 21
พวกนี้ไปประมาณว่าหลักสิบแม่
ครับผม
พ่อ
หาเลขสามตัวเนาะครับเนาะ
แต่บ่ได้นอน จ้ะ
ให้ FC เพิ่นเอา
บ่ไปตกก็สิตัวไปตัวคณะมันเขาเนาะ
ครับเอาไปให้ FC เพิ่นวิเคราะห์กันซะก่อน
จ้ะจ้ะเบิ่งมีพอซอยเบิ่งพิจารณาเบิ่งเอา
นะครับผม ครับผม
ไปทิพย์ไปทิพย์มันเอาฝันกินไปแกมแหนมแหน่
ครับผม
เพราะว่าบ่ทันได้เฮ็ดอันนั้นเรียบร้อยบ่
อืม อืม ครับผมก็
อันไหนพ่อสิพวกงานบ่ว่าหั่นจำถามข่าว
ว่าผมก็บ่โชคหมานแล้วว่า
ตัวเก่าติ
38 ตัวเก่าแต่ว่าบ่ซื้อ
เออ
บ่กลับนะแม่บ่กลับคือเอาแต่ 38เพราะว่า
เออ จ้ะ
83มันออกแล้วจั่งซี้นะ
ก็บ้านเอาคนที่ว่าแม่นให้ไปเขาเจ้าก็สิซื้อบ่ว่าสิว่ากล้าให้ตัวเก่าสิว่าอีกล่ะบ่อยากเป็นผีบ้า
บัดนี้บัดนี้ที่9339ครับมันซื้อกลับอยู่แต่ว่า 38เพิ่นบ่กลับ
อือ ดวงดวงดวง
เลยบ่มีเงินค่าน้ำมันซ้ำงวดนี้
อือ
<laughs>
แม่ไม่ได้สิเติมให้ดอกจักร้อยไปกินข้าวต้มไก่นำ
เออเว้าเล่นซื่อดอกแม่ <laughs> ครับผมเอาก็
จ้าเว้าหยอกกันซื่อๆอัน แต่ว่ามันเข้าคักเข้าแน่งวดนี้สนุกโอ้ยจนน้ำตาจนอึ้งเนาะ
ครับผม
มาเบิ่งใส่กับลอตเตอรี่แหมพ่อแต่ว่าไปลง
ครับ
YouTube ก็คือ25มันก็ได้เว้าอยู่คนโทรมาน่ะเพราะยังอยู่2-3คู่บ่ได้ลง
อืม
YouTube พุ่นดอก นี่เห็น25กับอัน25กับ74กับ29นี่ล่ะบ่ทันได้ลง
อันนี้
เพิ่นโทรมาก็เลยบอก FC ไปสิบ่ลงบ่เบิด
งวด งวดนี้งวดนี้คุณแม่ยังบ่เด่นให้แม่นบ่ยังบ่เน้นให้แม่นบ่แม่
ยังค่ะยัง
ยังบ่เน้นให้
ฝันบ่ทันฝันเด้อนี่พ่อ
ครับผม
ยังบ่ทัน
โอ้จะต้องฝันประกอบเอามาประกอบกันก่อนแม่นบ่
เอาอยู่สูตรนั่ง จับไปบ่เบิ่งเรียนรู้ไปเรื่อยได้แม่ยังไปอนุบาลอยู่
ครับ
กำลังสิขึ้นป.2 ป.3ไป
ครับเอาก็ขอขอบคุญคุณแม่หลายๆที่บ่รบกวนเวลากินข้าวเนาะแม่เนาะ
แล้วว่า พ่อ ค่ะ พ่อ พ่อยังบ่ทันกินอันพ่อคักบ่วันที่ 15รับสายคักหลายประมาณ400-500สายแต่ว่าเราเปิดทั้งป่วยทั้งแก่
ครับ ครับ
ข้อยลืมฮอดอันหมอนัดไปเบาหวานวันที่ 15อันนี้ไปปานนี้โอ้ยป๊าดสนุกบ่จะเบิ่งใบอันนั้น
<laughs>
ตายเออก็บ่หยังว่าแค่ตำหนินิดหน่อยสำหมอก็ได้
นะคุณแม่
จังว่าบ่ย้านตายย้านคือหมอคือว่า
คุณแม่อยากรับสายเพิ่มอีกบ่
เอาคุณพ่อลงไปโลดค่ะ
อยากรับสายเพิ่มอีกเอาเบอร์โทรลงไป
อันก็รับ รับได้จ้ะจ้ะลางเที่ยเราลงประมาณว่าลง YouTube บ่เบิดก็ให้เพิ่นอันโทรเข้าไปสายจังซี้แหมพ่อ
ครับผมเอาเบอร์โทรของคุณแม่ครับผม
อัน เบอร์โทรเนาะ
ครับ
ไอ้085โอ๊ยบ่แม่นข้อยสิลืมบอกพี่พ่อเด้อพ่อเด้อ
08 แน่
ข้อยต้องเหลืออยู่065
065ครับผม
321
321
9674
9674
เพิ่นเดี๋ยวเขาคุยกันทางไลน์กันเอาเบอร์นี่เอาเบอร์ร้าน
ครับผม
ให้พ่อเอาแล้วก็สองเบอร์095
ครับ095
2822
ตัวเลขครับแม่
28 28
2 28 22อีกแม่
22 ฮัลโหล ได้28ไป
ครับ
28
095 28 22
จ้ะแล้ว774 7 2ตัวแล้วก็ 4ป่ะ
ครับ 774นะครับผม1 2 3 4 5ครบครับผม
แต่เขาไล่ได้เบอร์ทั้งสองเบอร์แล้วจ้ะมัน
ครับทั้งสองเบอร์เนาะแม่เนาะ
จ้ะ โอ้ยคุณพ่อคุณอันคุณปู่อยู่ทั้งอันปราจีนไม่ใช่พ่อเอ้ยคุยดี
ครับผม
เปิดปรมาจารย์เขาหลุด ของคุณเล็กไม่หลุดได้ไงโยมเล็กกัน ถ้าเป็นพ่อไม่ดีดีบอกว่าบอกคุณติดตามให้เด้อปู่น่ะอาจารย์นั่นบอกไปทางอัน 98พารวยหลุด ไม่ใช่นั่นแม่เบอร์ทางอันเบอร์ซับหน้าขี้แม่มาหาแม่
ครับผม
ที่หาร้อยสายแม่จะว่าป้า สนุก ก็มาตามกันเจริญมาไฟเขาคุยเจ้าเดียว
อืม ครับผม
สี่สายหาสายยังก็โลกมุกเจ็ดสายแม่อันนั้นตามกันขึ้น
เอาสำนีก่อนเนาะแม่เนาะเพราะว่า
แต่นี่ก็ดีแต่เนี่ยเพิ่นก็นั่งพูดน้องพ่ออยู่
มัน ครับมันสิเกิดเวลาเอาสำนีเนาะแม่เนาะขอบคุณหลายๆนะแม่เนาะ
โอเคค่ะพ่อนะคะนะคะช่วงต่างๆค่ะพ่อ
ครับผม
ไปจ้าจ้า
ครับครับ พี่ซี่ครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้แม่ศรีบุญเรืองนะครับผมแม่ศรีบุญเรืองให้มาต่องวด นะครับเด่นบน683นะฮะเลขเด่นบน683เป็นเด่นล่างกัน1 กับ 3นะครับผม ส่วนจับคู่เลข3ตัว มี3 4 0 4 1 8 8 1 5 2 1 8นะครับผมท่านผู้ชม นี่คือเลข3ตัว ส่วนเลข2ตัว จับคู่ให้กับมี1 4 4 1 1 8 7 4 4 9นะครับผมกับมีทั้งหมดกับมี5คู่5หางเลข2ตัว ส่วนติดต่อสอบถามกับติดต่อตามเบอร์ที่แอดเขียนลงในท่านผู้ชมเนาะ2เบอร์กันนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ทั้งช่องนะครับผมไม่เสียตังค์ครับผมกดฟรีกดเข้ามาได้ครับผม กดกระดิ่งกดติดตามกันไว้คลิปต่อไปด้วยพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับผม